สวัสดีครับตอมรถบ้านพลอยขวัญครับ อยู่รถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับผม เป็น TOYOTA FORTUNER ครับผม สองจุดเจ็ด ตัว V นะฮะปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้นะครับออกห้างราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท วันนี้อยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญนะครับ ตั้งเพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรเลยนะฮะผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ารถสภาพดิบๆเลยสีดำนะครับ เวลาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะเห็นไหมฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ เนี่ยนะครับแต่ผมจะให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับว่ารถไม่ได้เข้ามาในสภาพชนมานะครับ หรือมีโครงสร้างเสียหายมานะฮะ ก็ฝากระโปรงเนี่ยเดี๋ยวพวกนี้พวกสีเราเก็บให้ใหม่หมดอยู่แล้วนะครับ เก็บรายละเอียดให้ เราก็มาดูในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตัวนี้เนี่ย สองจุดเจ็ด ตัว V นะครับ จะเป็นไฟหน้าเป็นแบบ Bi Beam แอล อี ดี แล้วนะครับ มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะ ตัดไปด้วยไฟตัดหมอกนะครับ เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ เดิมๆปึ๊บ อย่างแรกมาดูที่หัวน็อตก่อนนะครับ นี่นะฮะ ไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีรอยขันรอยไขรอยประแจนะ ไล่มาที่โครงสร้างครับนะครับ นะสติกเกอร์รองยางนะครับ ไล่มาที่สติกเกอร์ด้านบนนะฮะลอนนะครับยังอยู่ ซีลนะครับยังคมจิกเข้าไปเนี่ยนะครับ นิ่ม นะฮะ ไล่ไปแผงฉนวนกันความร้อนนะครับ ยังอยู่นะไม่มีรอยแกะรอยแงะฉนวนกันความร้อนเนี่ยจะต้องเก่าๆแบบนี้นะครับ ก็คือเดิม แต่ถ้าใหม่ๆสันนิษฐานได้เลยว่าไม่เดิมนะฮะนะครับ เห็นไหม หัวน็อตเดิมนะฮะ อ่าหัวน็อตยังเดิมอยู่นะครับ นี่ ฝุ่นเฟินยังเกาะอยู่เลยนะครับ ไล่มาครับผมที่คานหน้านะครับ เห็นไหม รอยสันยางนะครับยังอยู่นะ เห็นไหม เพราะว่าเจ้า Fortuner นะครับ มันจะมี เจ้าของพวกโตโยต้านะครับนะไม่ว่าจะเป็นรีโวเราจะมีสันยางนะครับด้านบน ที่มันจะสัมผัสกันนะฮะนี่ กับตัวนี้พอดีกันนะครับ เรามาดูที่ด้านหน้าเลยครับ ดูที่โครงสร้างดูคานล่างนะครับเพราะรถสูงเนี่ยเราต้องดูคานล่างด้วยว่าคานล่างเป็นยังไงนะตัวนี้มีแกะมาไหมไม่มีนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไข นะครับผมอ่ะมาสู่ในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าเดิมนะครับ โลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ดูคานหน้าด้านด้านในนะฮะก็คือ นะผมดูแล้วนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยทำนะครับท่านผู้ชมนะฮะในส่วนของแก้มหน้านะครับ เราก็มาดูกับช่องไฟนี่เห็นไหมครับท่านผู้ชม ช่องไฟมันต้อง เส้นเดียวกันตลอดระยะนะฮะ ไม่มีบิดมีเบี้ยวนะครับ แม็กก็จะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ มาพร้อมกับยางตัวนี้นะครับ ซีรีส์ก็ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ดูด้านในเบ้าโช้คครับ เห็นไหมรถน่าจะไม่ได้วิ่งอยู่ต่างจังหวัดนะวิ่งอยู่ในกรุงเทพ เพราะว่าไม่มีรอยฝุ่นแดงนะครับ หรือว่าฝุ่นเขาเรียกว่าที่พวกขี้โคลนเนี่ยที่มาเกาะนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็เป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ มือจับนะ เป็นสีโครเมียมนะครับ คู่กับ กุญแจ smart keyless นะฮะ กดแล้วก็ล็อกนะครับ กดล็อกด้วยนะฮะ เรามาดูโครงสร้างด้านในกันนะครับนี่นะฮะ สปอตเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะฮะ นะครับ อ่ะเรามาดูที่นี่ครับ นะครับเห็นไหม เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ อ่าดูที่ฝาถังนะไม่เคยแกะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม <coughs> ถ้าเราต้องทำมาฝาถังน้ำมันจะต้องแกะ นะครับตัวนี้ก็จะรองรับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับรองรับได้หรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับคิดว่ากลัวน้ำมันมันจะแพงนะครับก็สามารถไปติดตั้งแก๊สได้ครับเพราะว่ารถพวกนี้นะครับถ้าเราจะไปติดตั้งแก๊สต้องหารถที่ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนแต่ถ้าเอารถที่ติดแก๊สไปแล้วนะครับหมายความว่ารถจะใช้งานมาเยอะเครื่องจะช้ำนะครับ อ่าแล้วมาดูด้านในนะครับเห็นไหม อ่าไม่มีรอยไม่มีคราบฝุ่นไม่มีฝุ่นแดงเกาะรถเนี่ยน่าจะใช้ในกรุงเทพนะครับ นะครับแม็กก็เหมือนเดิมครับยางซีรีส์เดียวกันกับด้านหน้านะฮะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นดัมเบรก นะไม่ใช่เป็นดิสเบรกนะครับ ขอบเส้นคอมโครเมียมนะฮะยังดู ชัดเจนนะมาอยู่ในส่วนของด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วเช่นกันนะฮะ ฝากระโปรงท้ายตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟฟ้านะฮะ อ่า เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ที่เก็บสัมภาระพรมกระดุมพรมเข้ารูปเขาใส่มาให้แล้วนะครับส่วนเบาะก็ ดูแล้วค่อยไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะแขวนเหมือนเดิมครับ โตต้าก็ยังคงเหมือนเดิมครับเชือกวิเศษนะคล้องเอาไว้ นะครับแต่จะไม่มี kick sensor นะครับเป็นแค่ประตูไฟฟ้าอย่างเดียวมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ body เดิมนะฮะ confirm นะก็ยังเหลืออีกประตูสุดท้ายนะครับเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับในรุ่นนี้เป็นเบาะสีน้ำตาลหนังตึงๆเลยนะครับยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดรถเข้ามาใหม่ๆจะเป็นแบบนี้ ผมมาชอบดูรถแบบดิบๆนะถ้ารถที่มันบิ้วมาแล้วผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าคือมันเก็บรายละเอียดมาแล้วมันดูยากครับ ถ้าดูไม่เป็นหรือไม่เซียนจริงดูลำบาก อ่าตัวนี้มี rack roof นะฮะ ด้านบนจะตัดด้วยสีเงินนะ ด้านข้างเนี่ยนะฮะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานแล้วก็มี กันหนีบนะครับทั้งสี่บานเลยนะฮะในกรณีที่ กระจกขึ้นไปแล้ว ไปโดนสิ่งของหรือที่กีดขวางนะครับก็มันจะทำงานก็คือมันจะลงมาเองนะครับโดยอัตโนมัตินะกระจก ไฟฟ้าด้านข้างครับพับเก็บไฟฟ้าแบบเวลคัมด้วยนะฮะ นะฮะช่องใส่ ช่องใส่แก้วน้ำครับ cup holder อยู่ด้านนี้ซ่อนไว้ด้านนี้นะครับ แล้วก็ปรับไฟนะครับ ไฟหน้านะครับ มาที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านครับ มี multifunction นะฮะให้เรียบร้อยนะครับ มี paddle shift นะครับ สามารถเปลี่ยนเกียร์จากพวงมาลัยได้เลยนะฮะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยนะครับ ถุงลมนิรภัยในรุ่นนี้เนี่ยในรุ่น V เนี่ยจะมีให้ทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันนะฮะ คอนโซลด้านกลางนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกวัสดุขึ้นรูปนะครับ มี Navigator นะฮะเรียบร้อย แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ใส่เกียร์ก็จะเป็นกล้องถอยเห็นไหมครับ อ่านะฮะแอร์นะครับก็จะเป็นระบบดิจิตอลแล้วทั้งหมดนะครับ แต่ว่ายังไม่แยกยังไม่แยกยังไม่ dual zone นะครับ ยังไม่แยกโซน การเลื่อนกันถลายมีมาให้นะครับ ตัวปิดซ่อนก็จะเป็นลายไม้ทางคอนโซลเลยนะฮะหัวเกียร์ก็จะเป็นแบบขั้นบันไดนะฮะไล่ลงมาครับก็จะเป็น power mode นะครับ และ eco mode นะ ที่ในโหมดของการประหยัดน้ำมันนะครับ เบาะดูดีมากนะครับ เป็นเบาะไฟปรับไฟฟ้า เบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ แบบ Espresso Brown นะ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน เบื้องต้นผมคุยในเรื่องของ body รถไปแล้วนะฮะว่า body สวย body เดิมนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูช่วงล่างว่าช่วงล่างเป็นไงบ้างนะครับ อารมณ์เครื่องเบนซินนะฮะ สองจุดเจ็ด เนี่ยก็จะพุ่งอยู่แล้วได้เรื่องปกติของเครื่องเบนซินอยู่แล้วนะฮะ เสียงเข้าห้องโดยสารเนี่ยน้อยมากนะครับ น้อยมากๆ แต่ถ้าเป็นเครื่องดีเซลอ่ะ เสียงจะเข้าห้องเครื่องเอ่อห้องโดยสารเนี่ยนะครับ ก็จะค่อนข้างดังหน่อย เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นดีเซลนะครับ ผมหนึ่งคนนะที่แบบว่าเป็นคนที่ชอบรถติดแก๊สนะครับ ผมมองว่ามันประหยัดน้ำมันมาก ประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิง เพราะว่าทุกวันนี้อย่างที่ทราบดีครับ ราคาน้ำมันบ้านเรานี่แบบเอาเรื่องนะฮะเติมแก๊สก็แบบเหลือๆเลยครับ ถ้ายิ่งแบบไปเที่ยวไกลๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ หาอะไรกินอร่อยๆแบบไม่ต้องซีเรียสเลยครับ ข้างหน้ามีฝนแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ปล่อยมือยังถือว่านิ่งๆนะฮะ ไม่มีอะไร ผมสรุปง่ายๆนะครับ Fortuner สองจุดเจ็ด นะครับ ตัว V นะปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก คันนี้นะฮะ body เนี่ยนะครับ body เดิมๆเลยนะครับ เดิมแทบทุกชิ้นนะครับ ช่วงล่างนะฮะ ถือว่าไม่มีเสียงนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมาก อุปกรณ์ภายในนะครับ ใช้งานได้ปกตินะฮะ ไม่ว่าจะเป็น paddle shift เลย หรือว่าวัสดุต่างๆเลยนะครับ คือง่ายๆฮะ เอาไปนะ ถ่ายของเหลวท่านใช้งานได้เลยครับ รถประมาณนี้ เหลือแค่เราเก็บสีให้แล้วก็ทำความสะอาดแค่นั้นเอง รถบ้านพลอยขวัญนะครับ ศูนย์รถยนต์เพื่อรถใช้แล้วคุณภาพดีเท่านั้นนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้ สี่ศูนย์แปด สอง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  นะครับหรือโทรสายตรงมาที่ ศูนย์แปดสอง เจ็ดสองหก เก้าหกเก้าเจ็ด นะครับตอมรถบ้านพลอยขวัญนะครับรับสายท่านตลอดเวลานะฮะ และก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะครับพี่น้องหรือญาติของท่านนะครับที่อยากจะหารถรุ่นนี้ไว้นะครับ อ่านะครับผมพิสูจน์คุณภาพไปแล้วแต่ไม่ต้องเชื่อผมครับสายตาไม่อาจบอกรสชาติได้ฉันใดฉันนั้นนะครับเข้ามาดูด้วยตัวเองหรือท่านจะเอา บริษัทนะครับพวกบริษัทที่ตรวจสภาพรถนะครับใบเซอร์เราก็มีให้นะครับวันนี้นะครับก็เพียงพอเพียงเท่านี้นะครับผมตอมรถบ้านพลอยขวัญครับขอลาไปก่อนเพียงนี้ครับ